คนดีทำให้คนอื่นดีได้ หมายความว่าคนดีทำให้เกิดความดีในสังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้นจะทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก แต่เป็นไปได้ ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะทำให้คนเลวมาทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดี พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่เข้าเฝ้าถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต เมื่อวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2539
เซนยอแซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง ทั้งชายหญิงต่างรักในศักดิ์ศรี
โรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหาร เป็นโรงเรียนคาทอลิกในเครืออัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ 72 ถนนชยางกูลขอ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ภายในบริเวณพื้นที่ 10 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา มีอาคารเรียน 3 หลัง ปัจจุบันมีมุขนายกหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์เป็นผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงสุริยาผันพลีเป็นผู้จัดการ ซิสเตอร์ถนอมศรีราชปัญญาเป็นผู้อำนวยการ คณะครู 68 คน ผู้ดูแลเด็ก 3 คน นักการ 20 คน มีนักเรียน 1,554 คน ระดับก่อนประถมศึกษา 427 คน ระดับประถมศึกษา 1,127 คน โรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหาร ได้ดำเนินการตามปรัชญาและนโยบายของโรงเรียน เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สะอาดเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ต้องการพัฒนาโรงเรียนให้มีความเป็นเลิศด้านการศึกษา เป็นศูนย์รวมของบุคลากรที่มีคุณภาพบนพื้นฐานแห่งความเป็นไทย สู่มาตรฐานสากลโลก และเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป โดยการปลูกฝังและอบรมผู้เรียนให้มีความรู้ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์ สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวัน นำสังคมไปสู่ความเจริญตามครรลองของความเป็นประชาธิปไตย โรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหาร แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป แต่ละฝ่ายจะมีแนวทางการบริหารอย่างชัดเจน ทำให้การบริหารงานเป็นไปได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว ความดีเด่นด้านสถานศึกษา 1. เกียรติบัตรคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนสูงสุด 2. ผ่านการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ.รอบ 3 มีระดับคะแนนดีมากทั้ง2ระดับ โดยระดับปฐมวัยมีคะแนนรวม 91.92 ระดับประถมศึกษามีคะแนนรวม 91.44 3. เกียรติบัตรชมเชยโรงเรียนพระราชทานระดับจังหวัด ด้านผู้บริหาร ผู้จัดการ ปีการศึกษา 2555 ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นของหน่วยงาน จากศูนย์อำนวยการเครือข่ายสถานศึกษาเอกชน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติผู้บริหารดีเด่นในงานแข่งขันวิชาการเอกชน ปีการศึกษา 2556 ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น จากสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ วิทยุและโทรทัศน์ ผู้อำนวยการได้รับรางวัล Teacher Award จากสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นจากคุรุสภา ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีจากคุรุสภา ปีการศึกษา 2556 ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาจากสกสค. ปี 2555 ครูรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุตถดิเรกคุณาภรณ์ 17 คน ปี 2555 ครูรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมดิเรกคุณาภรณ์ 8 คน ปี 2554 ถึง 2555 ครูได้รับรางวัล 100,000 ครูดีของคุรุสภา 28 คน ปี 2554 ถึง 2555 ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นของคุรุสภา 16 คน ปี 2555 ครูได้รับรางวัลครูสอนดีจากสสค 2 คน ปี 2556 ครูได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติของสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน 9 คน ปี 2556 ครูโอเบกอวอร์ดของสปป.มุกดาหาร 2 คน
เกียรติรักวินัยประพฤติดี
ด้านผู้เรียน 1. นักเรียนมีผลทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เต็ม100คะแนน 3 คน 2. การแข่งขัน Speech Contest 2012 ถึง 2013 4 คน 3. เกียรติบัตรการแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ทั้งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดชัยภูมิ ระดับเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร และระดับเครือข่ายจำนวน 137 คน 4. รางวัลแข่งขันเรียงความในงาน3ทศวรรษมุกดาหาร 1 คน 5. รางวัลประกวดแดนเซอร์ในงานชมรมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหาร 8 คน ปีการศึกษา 2556 ได้เป็นตัวแทนเครือข่ายเข้าร่วมแข่งขันวิชาการระดับเขตพื้นที่จำนวน 27 รายการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหารมุ่งพัฒนาทุกด้านอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติให้เป็นคนเก่งคนดีและมีคุณธรรมเพื่อจะเป็นพลังของประเทศชาติต่อไป
เกียรติส่องแสงทาบทั่วถิ่นทั่วท้องนภา โรงเรียนนี้จะมีชื่อระบือทั่ว อยู่ที่ตัวเราทำเด่นโดยไม่ท้อ เราปฏิญาณความชั่วเราจะไม่ก่อ เพื่อเส้นยอนน้ำนี้อยู่คู่ฟ้าดินสลาย